ครับก็ในช่วงนี้เราก็มีโครงการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยนะฮะทางจังหวัดสงขลาก็ได้นำเลขทะเบียนรถหมวดอักษรกอไก่ออ่างซึ่งใช้จดทะเบียนรถสำหรับรถเก๋งรถสี่ประตูเป็นประเภทรถนั่งไม่เกินเจ็ดคนนะฮะซึ่งเราได้จัดประมูลในวันที่สามและวันที่สี่สิงหาคมณศูนย์ประชุมนานาชาติมอนะครับ การจัดประมูลในครั้งนี้ก็เป็นการจัดประมูลเป็นครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนะครับซึ่งเราจะนำรายได้ที่ได้จากการประมูลทั้งสิ้นทั้งหมดฮะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนด้านการรณรงค์เพื่อความปลอดภัยแล้วก็อาจส่วนหนึ่งนำไปใช้ในการสนับสนุนอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนอย่างเช่นแขนเทียมขาเทียมหรือว่าเก้าอี้นั่งรถเข็นที่นอนป้องกันแผลกดทับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ให้การสนับสนุนผู้ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนของจังหวัดสงขลาของเราไปแล้วรวมประมาณหนึ่งร้อยสี่รายแล้วนะฮะแล้วก็ในปีนี้ก็มีผู้ขอรับการสนับสนุนประมาณสิบรายซึ่งคาดว่าก็จะได้รับการสนับสนุนทุกรายดังนั้นก็ขอกราบเรียนเชิญท่านเจ้าของรถทุกๆท่านนะฮะถ้าท่านสนใจเลขสวยป้ายสวยนะครับของเราเป็นป้ายรูปนางเงือกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสงขลาก็เชิญชวนเข้าร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกอไก่ออ่างซึ่งมีความหมายว่าก้าวหน้า ก้าวหน้าแล้วก็ร่ำรวยอำนวยโชคลาภนะครับในครั้งนี้ณศูนย์ประชุมนานาชาติมอในวันที่สามและวันที่สี่สิงหาคมนี้ครับ